สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับทาง Channel Thep911 Tech & Lifestyle ครับ คือจริงๆมีคลิปทำไว้เตรียมไว้เยอะมาก แต่ก็ เกิดอาการขี้เกียจนะครับ ก็ ขออนุญาตเหมือนกับพักร้อนไปนะครับ ก็กันนี้กลับมาครับ กับของเล่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวสินค้าตัวนี้เขาพูดถึงเป็นโทรศัพท์ที่เปิดตัวไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยเขาก็ชูความเป็น เรียกว่าไงอะ เรือธงของค่ายนะครับบอกใบ้นะครับ ก็เป็นชื่อนูเบียนะครับถ้าใครติดตามนูเบียเนี่ยเป็นแฟนคลับนูเบียก็ต้องทราบครับ เรือธงของเขาก็คือตระกูล Z Ultra Z70 Ultra นะครับ ซึ่งออกมาได้ระยะหนึ่งอยู่ดีที่คืนดีเนี่ยก็ออกตัวใหม่ออกมาอีกเป็นZ70s Ultra ครับมี S พ่วงมา ก็แบบว่าตอนแรกเนี่ยจะซื้อไอ้70 ไปแล้วนะครับ ซึ่งความที่มัน เขา ชูหลายด้านไม่ว่าเรื่องการถ่ายรูปแบตเตอรี่เนาะแล้วก็ เรื่องperformance การเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่ในตัวเดียวกันหมด นะครับ ก็เราก็เกือบตัดสินใจซื้อไปแล้วรอแล้วรออีกไปมาอยู่ดีเฮ้ยมันมีข่าวหลุดออกมาว่า Z70s Ultra เนี่ย เขาก็รู้ว่าตอนนี้สิ่งที่ผมจะ unboxing เนี่ยเป็น Z70s Ultra แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่จำหน่ายในยุโรปนะครับ แล้วก็ ราคา เราจะเกริ่นไปตัวแรกที่ออกมาก่อนนะครับ คือ Z70 Ultra นะครับ ราคาในยุโรปปัจจุบันอยู่ที่ 749 ครับ ก็คือตอนนั้นน่ะเดิมมันขายประมาณ 800 กว่านะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย แล้วก็จะซื้อโอ้มันก็แพงเนาะ พอเทียบกับเว็บที่ขายของ พวกของ AliExpress นะครับที่เขา จำหน่ายในราคาที่ถูกกว่านะครับ ก็จะกดสั่งซื้อเลยครับ อยู่ดีก็เอ้า ปรากฏว่าทางนูเบียเนี่ยเขาก็ ขึ้นมาโชว์เลยว่า ตอนนี้เรากำลังจะขาย Z70s Ultra เนี่ยในอีกไม่กี่วันนี้ครับ แล้วก็ ปุ๊บ เฮ้ย ก็ทำให้การตัดสินใจที่เอา Z70 Ultra เนี่ย หยุดทันทีแล้วมารอตัวZ70s Ultra แทนครับ ราคาของ Z70s Ultra นะครับปัจจุบันอยู่ที่ 869 ก็เรียกว่าคือราคามาแทนตัว Z70 นะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดจาก 869 แล้วก็เหลืออยู่ที่ ลดไป 40 ยูโรนะครับ และแถมอะแดปเตอร์แล้วก็เคสให้ด้วยนะครับ คราวนี้ ความแตกต่างของระหว่าง Z70 เนี่ย กับ Z70s Ultra เนี่ยมันอยู่ที่เป็นเซ็นเซอร์ของอะไรนะครับ แล้วก็ ใน Z70s Ultra เนี่ยที่จะเป็น เซ็นเซอร์ของอะไร แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ตัวไอ้ Z70 เนี่ยเดิมเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนรูรับแสงได้นะครับ สามารถเพิ่มลดได้ แต่ในขณะที่ Z70s นะเป็นแบบ fix นะครับ ก็ไม่สามารถเพิ่มได้ แต่เขาก็อัดชิปตัวอัดเซ็นเซอร์ตัวใหม่มาให้ พร้อมกับให้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็สี Starlight หรืออะไรสักอย่างครับ เป็นสีฟ้าเนี่ย พิเศษตัวนั้นก็จะไม่มีนะครับ แต่ความพิเศษของตัวนี้มันจะมี เคสนะเดี๋ยวลองรูปให้ดู ทำแบบเหมือนเป็นกล้องถ่ายรูปไปเดินเล่นเลย แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ปกติกล้องทั่วไปอยู่ที่ 24 หรือ 28มิลลิเมตรครับ แต่ตัวเนี้ยเขาจะเหมือนของ vivo ตัวที่ออกใหม่ล่าสุดนะครับX 200 Ultra นะครับ เป็นเริ่มต้นที่ กล้องเขาเรียกว่ากล้องหลักนะครับ อยู่ที่ 35มิลลิเมตรครับ ใน 35มิลลิเมตรเนี่ยเป็นกล้องที่จะให้สัดส่วน จริงๆอ่ะ 50 มันจะให้สัดส่วนหน้าตาหรือว่าของ วัตถุเนี่ยดูสมจริงที่สุด แต่ 35 นี่ก็คือลองมาแล้วก็ใกล้เคียงครับอ่ะพูดมายาวนะครับ เรามาดูในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่อยู่ในจำหน่ายประเทศเยอรมันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ช่วงนี้ได้ส่วนลด 40 ยูโรนะครับ แล้วก็จะได้ Travel Charger มาด้วยนะครับ ซึ่งหลังๆมาเนี่ยแม้แต่ค่ายจีนเองก็จะไม่แถมอะแดปเตอร์ให้นะครับ ตัวหรือตัว Charger ครับ แล้วก็แถมเคสมาให้นะครับ เอ๊ะ แย่จังผมสั่งสีน้ำตาลไปนะทำไมเป็นเคสสีดำมา ไม่เป็นไรแต่ขอโทรศัพท์ถูกสีก็พอครับ Antique Brown นะครับ 16 GB 502 GB โอเค เครื่องถูกสีถูกเป็นพอนะครับ นี่ มาดู Snapdragon Wi-Fi 7 แล้วก็ มี DTS X นะครับ X คือเราคาดหวังโทรศัพท์เนี่ย นอกจากจะเป็นเรือธงแล้วก็ควรจะให้พลังเสียง นะครับ นี่อ๋อ นี่ครับตัวชิป ตัวเซนเซอร์เป็น Neo Vision นะครับ แทนตัว Sony นะครับ นี่ครับก็จะได้เห็นตัวโทรศัพท์ เห็นไหมครับ เป็นสีน้ำตาล ครับ นี่ Hyper Sensitive XL Sensor ครับ 35 มิลลิเมตร มาดูชิ้นต่อไปนะครับ ก็ มีอะไรในกล่องอีก นั่นตัวโทรศัพท์ เข็มก็ต้องให้มานะครับ สายชาร์จเป็นสีออกแดงๆส้มๆสีอิฐนะครับ แล้วก็หัวชาร์จมาลุ้นนะครับอ๋อเป็น USB-C USB-C เรียบร้อยนะครับ หลายค่ายจีนแม้จะเป็นตัวธงก็ยังให้เป็น USB-C กับUSB-A อยู่เลยนะครับ แล้วก็จะมี คู่มือ แล้วก็มีเคสใส่มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับว่า detail ของเครื่องผมก็ไม่เคยมีตัว Z70 นะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่ามัน มีดีไซน์ตรงไหนที่แตกต่างกันไปหรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะเป็นเหมือน minor change นะครับก็จะ เรื่องสีก็สีตัวเครื่องแล้วก็เนี่ยเดิมเนี่ยพอเคยเห็นมันเป็นเวอร์ชันChinese New Year นะครับเป็นสีส้มโอ้ยอยากได้เลยตอนนั้นนะ แต่ก็ไม่มีจำหน่ายในที่ยุโรปนะครับก็ยังเป็นสีฟ้านะครับ คือ Nubia เนี่ยมัน ถ้าเกิดเป็นสาย gaming ไปเลยเขาจะเป็นชื่อ Infinite หรืออะไรสักอย่างนะครับ เป็นรุ่นนั้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นเรือธงก็จะมีความเป็นเน้นความเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ ใส่เข้ามาให้นะครับ นี่ครับ นี่กล้องหลังครับแล้วก็ มีเลนส์ซูมนะครับ แล้วก็เลนส์วายนะครับ นี่น่าจะเป็นแฟลชนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเพิ่มลดเสียงปุ่มปิดแล้วก็นี่ปุ่มถ่ายรูปนะครับก็เน้นความเป็นกล้องถ่ายรูปอย่างที่บอกนะครับก็จะมีชัตเตอร์ตรงนี้คล้ายๆของ iPhone นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มี Quick เรียกว่าไง Quick Button นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เนาะ น่าจะใช่นะ ก็ไม่ได้ ยังไม่เคยมีเครื่องของตัวเองก็ค่อยไปศึกษาทีอย่างครับอันนี้เน้นการแกะกล่องให้ชมครับ เราก็จะมาดูในส่วนของ ช่องใส่ ซิมการ์ดนะครับ ใส่ชิปได้ใส่ซิมที่2ซิมครับ ซิม1กับซิม2แล้วก็นี่ครับเขาจะติดหน้าจอมาให้ครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ย กล้องหน้าจะซ่อนนะครับจะทำแทบมองไม่เห็นเลยนะครับว่ากล้องอยู่ตรงไหน นี่เราใส่ เคสใส่ไปก่อนนะครับ นี่ครับใส่เคสเสร็จแล้ว เปิดตัวเครื่องให้ชมนะครับ Nubia ก็ใช้ Android นะครับแล้วก็ ในส่วนของ OIS เขาชื่อ Nebula AIOS นะครับ AIOS นี่นะครับเคส คือจะด้านข้างจะเปิดนะครับนี่นะครับ ผมใช้เคสใส่แล้วกัน เพราะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อชุดของคาเมราของกล้องนะครับมาใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ อะแดปเตอร์ครับว่ามีความใหญ่หน้าตามายังไงครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ EU ซึ่งเหมาะกับบ้านเรานะครับ เห็นครับก็จะเป็น ปลั๊กแบบหัวกลมนะครับ นี่ อะแดปเตอร์สีดำ โอเคนะครับก็ ในกล่อง ก็จะมีเท่าที่เห็นครับ แน่นอนนะครับก็ไม่เก่งภาษาอะไรนอกจากภาษาเราก็คือภาษาไทย ก็เลือกภาษาไทยนะครับ จริงๆผมมี Nubia เครื่องหนึ่งเป็น มันชื่อ Nubia Focus นะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อ สำหรับการใช้กล้องโดยเฉพาะนะครับ ทุกคนชอบกล้องโดยเฉพาะแต่ผมก็รู้สึกว่าเครื่องโทรศัพท์มันยังช้าและอืดไปหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นสแกนลายนิ้วมือที่หน้าจอนะครับ แล้วก็สแกนใบหน้านะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับหน้าตาในเวลา OIS ครับ นี่ครับอย่างที่บอกนะครับกล้องจะเป็นค่าเริ่มต้นที่ 35 มิลลิเมตรนะครับ ก็มี ultra wide 18 มิลลิเมตรแล้วก็ซูม 85 มิลลิเมตรนะครับ นี่โหมด macro นะครับ ก็ ประมาณ 4 เซนถือว่าใกล้ชิดอยู่นะครับ ก็ถือว่าใกล้ นะครับ ได้เลยสำหรับการใช้โหมด macro โอเคนะครับ ก็ใครมีความเห็นอะไรนะครับหรือคำถามนะครับ คอมเมนต์ด้านใต้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปสวัสดีครับ